ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะเจอกับพวกเราทุกคนแน่นอน แต่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
พี่ชายนะครับผมใจดีนะฮะที่เรียกว่าโตมาด้วยกันเหมือนกันนะฮะกับ Channel V Thailand ของเรานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมนี่แล้วก็ต้องโฟนอินแล้วคุยกันทุกปีนะ
ค่ะ ใช
ใช่ ขอบคุณมาก
่
ๆ เลยที่ได้อยู่เมืองไทยพอดีเลยนะคะ ช่วงนี้
<laughs>
เราเลยได้คุยกันทุกปีเลยนะคะ
ค่ะ
สายตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วหรือเปล่าพร้อมแล้วนะฮะ
พร้อมแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
เอาพวกเราทุกคนสวัสดีพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไล
สวัสดีค่ะ
น์สวัสดีครับ
สวัสดีครั
เว้
บ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอยู่ที่ไหน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาพวกเราส่งเสียงกันหน่อยมีใครอยู่บ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อู๋ครับ
เองค่ะ
เบลค่ะ
ใบเตยค่ะ ทรายค่ะ
แบงค์ครับ
เยอะมาก
บาสครับ บาสครับ บาส
เยอะมาก
ครับ มาโต้ครับ
ขวัญค่ะ เอมี่ค่ะ
โอ้โห
เอกครับ
ลูกเกดค่ะ
เส้นค่ะ
พิตต้าค่ะ
เย
โอ้
พี่เบิร์ดค่ะ อยู่ที่บ้านใช่ไหม ตอนนี้ดู channelv อยู่หรือเปล่า
ใช่ครับเพราะว่าเพิ่งอัดเพลงเสร็จครับเพิ่งอัดเพิ่งอัดเพิ่งทำงานเสร็จวันนี้ทำงานทั้งวันเลยนะครับ อยากจะไปร่วมด้วย
ค่ะ
แต่ว่า
อยากจะมาร่วมด้วย
ไม่ทันครับไม่ทันจริงๆอยากสวัสดีมาแล้วก็สวัสดีทุกๆคนเอ๊ะรู้สึกจะมีวีเจสายตรงด้วยนะครับ <laughs> วีเจเอกไง สวัสดีครับเอกสวัสดีวุ้นเส้นลูกเกดพิซซ่า
อ๋อครับผมสวัสดีครับ พี่อยากถามเลยครับ สิบหก ปีนะฮะตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้เนี่ยพี่เบิร์ดเห็นพัฒนาการหรือความแตกต่างอะไรมากขึ้นบ้างไหม
เออ
<laughs> ของ Channel V Thailand ของเราครับมีอะไรอยาก
ค่ะ
เราเจริญเติบโตกันมาด้วยกันนะเนาะเราก็โตเราโตมาพร้อมๆกันนะครับ
จะบอก อืม
ทั้งพี่เบิร์ดแล้วก็ชนวีเราเราเติบโตกันมาพร้อมๆกัน เราทำงานมาพร้อมๆกัน เรามอบความสุขให้คนฟังกับแฟนๆเราพร้อมๆกัน ทุกคนรู้จักพี่เบิร์ดก็เพราะชนวีวีดมาก
อ๋อ
พี่เบิร์ดก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกปีเลย
เลยนะครับ
ใช่นะ
ใช่ครับเราโตมาด้วยกัน แล้วก็แต่ที่เห็นแตกต่างวันนี้มากที่สุดก็คือ น้องๆที่เป็นวีเจใหม่นะเด็กหมดเลยนะเอก
เยอะมาก
เยอะมากเลยพี่อ่านะ <laughs> อ่ะพี่เบิร์ดนิดนึง
พี่เบิร์ดหัวเราะเลย
อ่าปกติเนี่ยคือที่ผ่านมาเราจะเห็นแต่ก่อนเนี่ยพี่เบิร์ดแบบบางทีโทรเข้ามากลางรายการเลยนะ
ใช่ ขอเพลง
ครับ
ขอเพลง <laughs> โทรมาขอเพลงโทรมาเซอร์ไพรส์วีเจพี่เบิร์ดอยากอบรมสั่งสอนวีเจคนไหนเป็นพิเศษไหม
<laughs> ไม่มีเลยโหทุกคนน่ารักมากเลยนะครับ ทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็ทำงานกันขยันขันแข็งก็มีแต่สองคนเนี่ยแหละก็มีแต่ตัวเล็กสองคนนี่แหละครับ ที่เป็นรักนิยมของพี่เบิร์ดอ่ะ <laughs> ไม่ได้อยู่ข้างหน้าแต่อยู่ข้างหลังไง
ใครคะ ใครคะ
ใครอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลัง
อย่าพูดกันเลยนะมันอยู่หลังกล้องนะมันอยู่หลัง
เกสรหรือเปล่าเกสร
พี่เบิร์ดเห็นใครนั่งอยู่ข้างหลังเหรอ
กล้อง
พี่นิ่ม
อะไรก็ได้
<laughs> อ่ะ
มีมีมี
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอยากพี่เบิร์ดอยากไปร่วมสนุกด้วยจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ปีนี้ Sweet Sixteen แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกทุกคนมีความสุขมากๆ sixteen Candle แล้วก็ขอให้ bright สว่างกันต่อไป พี่เบิร์ดจะเป็นกำลังใจให้กับ Channel V Sweet Sixteen ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
แต่พี่เบิร์ดค่ะ ยังจำได้ว่าพี่เบิร์ดได้เคยบอกพวกเรานะคะว่าพี่เบิร์ดเนี่ยอยากเป็น วี เจ
เออ
เลยถามพี่เบิร์ดตรงนี้เลยดีกว่าว่าถ้าเป็นได้เนี่ยนะคะ อยากจะจัดรายการอะไรแล้วก็ไม่ทราบว่าจะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
ค่าเสียหายเลยเหรอคะ
ค่ะ
เอาไงดีคะพี่เบิร์ต
พี่เบิร์ดอยู่ได้พี่เบิร์ดอยู่ได้กับทุกช่วงของรายการของ
พี่เบิร์ดอยากจัดรายการอะไรครับอยากเป็นวีเจไหมฮะ
Channel V เลยเพราะพี่เบิร์ดคุ้นเคยกับทุกช่วงของรายการของ Channel V
ค่ะค่ะ
แต่ส่วนค่าเสียหายนั่นนะพี่เบิร์ดที่คงจะประเมินไม่ได้แน่นอน
เนี่ยเหรอพี่ เพราะว่าเพราะว่าไม่ว่ายังไงผมก็เชื่อว่า พวกเรารวมกันค่าค่าตัวพวกเราทั้งปีก็คงไม่สามารถให้พี่เบิร์ดได้
คงไม่มีเงินจ่ายเพราะ
นี่วันนี้วันนี้วันนี้พี่เห็นพี่ดูนะครับ ทุกคนมาร่วมกันหมดเลย ไม่ว่า artist ไม่ว่าจะเป็นอยู่ค่ายใดก็ตามพี่เบิร์ดชื่นใจแทน Channel V มากๆเลย แล้วก็เพลงทุกเพลงที่มาร้องเท่าที่พี่เบิร์ดมาดูทันเนี่ยสนุกมากแล้วก็ create กันดีมากๆพี่เบิร์ดขอชื่นชมปรบมือให้น้องๆทุกคนที่มาด้วยครับโอ้
เย้ พี่เบิร์ดคะ แล้วถ้าพี่เบิร์ดอยากจะมอบของขวัญนะคะ
yes
ให้ Channel V Thailand ทุกคนนี่พี่เบิร์ดอยากจะให้อะไรคะ
จริงๆพี่จะให้วุ้นเส้นน่ะแต่วุ้นเส้นมีสามีแล้วอ่ะ
โอ้โห ถ้าพี่ให้หนูก็ไม่ต้องมีก็ได้อย่างนี้หรอคะ
โอ้โห เฮ้ยโอ้โห
พี่เบิร์ดจะเป็นสามีของหนูเหรอคะ ขอบคุณมากนะพี่เบิร์ดที่
พี่เบิร์ดอยากไปอยู่ด้วยมากเลยคงสนุกไปกว่านี้แน่นอน ที่อยากจะให้พลังให้ทุกคน happy แล้วก็มีพลังแบบนี้สุขสดใสไม่ว่าจะมีสามีหรือไม่มีสามีก็ขอให้
ค่ะ
happy ไปตลอดครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่เบิ
ขอบคุณค่ะ
ร์ด
Love you love you love you all love you ทุกคนนะครับ
สุดท้ายพี่เบิร์ด อวยพรทั้งหมดเลยแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายเดี๋ยวให้พี่เบิร์ดนะคะอวยพรให้กับพวกเราทีมงานทุกคนน้องๆทุกคนที่เป็นแฟนรายการ Channel V Thailand ด้วยค่ะ
ค่ะ
ได้ครับผมก็ สำหรับน้องๆทุกคนที่มาใหม่ มาอยู่บ้านหลังใหม่ของ Channel V พี่จะบอกให้ว่าที่เนี่ยที่นี่อบอุ่นมากๆ ขนาดพี่เบิร์ดเนี่ยไม่ไม่ได้ไปอยู่ที่นั่น แต่พี่เบิร์ดเป็นพี่ได้โทรไปบางครั้งบางคราวพี่เบิร์ดยังรู้สึกอบอุ่นในการทำงานและอยู่ด้วย พี่เบิร์ดยินดีกับ วี เจ ทุกคนที่มาอยู่ในบ้านหลังใหม่ของ Channel V และสำหรับพวกเฒ่าๆของเราทุกคน เช่น ดีเจเอกเป็นต้นก็ขอให้รักษาสุขภาพ แล้วขอให้ทำงานได้มีความสุข ขอให้ทีมข้างหลังก็เต็มไปด้วย energy แล้วก็ขอให้แฟนๆที่เป็นแฟนๆของ Channel V นะครับสนับสนุนกันต่อไป I love you Channel V
เย
ขอบคุ้ณค่ะ
sixteen
ครับ เดี๋ยวไปเจอกันแบบเบิร์ดเบิร์ดนี่ปลายปีนี้ใช่ไหมครับนะ
อืมคอนเสิร์ต
ใช่ครับชัวร์ครับ เราเจอกันแน่นอนครับ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
และงานแถลงข่าวครั้งหน้าอย่าลืมจ้างผมอีกนะพี่ด้วยขอบคุณครับ
ว้า อยากได้พิธีกรคู่ตะว่างนะคะ
เยอะแยะ
ได้
โอเค
มากมายติดตามได้นะคะสำหรับงานดีๆของพี่เบิร์ดนะคะ ขอบคุณพี่เบิร์ดมากๆเลยนะ
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณคร
คะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
ับขอบคุณคร
สวัสัดีทุกคนคร
บ
ค
ับ Happy Anniversary ค่
นี่
ะ
รับ
พวก
Good night ค่ะพี่เบิร์ด
ไหนพวกเราทุกคนก็รักพี่เบิร์ดเนอะเหมือนที่พี่เบิร์ดรักพวกเรามา
บ๊ายบาย
ใช
ตลอดนะคะ
่
ใช่อีกหนึ่งคนที่เหมือนเป็นคนในครอบครัวเราเลยนะครับผม
ก็ ใช่
เป็นพี่
ขอบคุณ
อ่า
ชายของเราที่มาอวยพรทุกปี
มาก
ใช่แล้ว
ค่ะ